สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านซำป่ารัง อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรครับผม มามาในราคา ฝั่งสองร้อยตั้งโต๊ะสามร้อยกระเดื่องห้าร้อยนะครับเนาะ ป่าปล่อยครับเนื้อที่ประมาณจักสิบไร่นี่ละ อย่างน้อยก็คงจะเริ่มนะครับมาถารุ่นน้ำกันครับผม ปลาที่ตัวใหญ่ส่ำใดที่แน่ๆก็เป็นปลาจีนปลายี่สกแล้วครับปลานิ่นมื้อนั้นแหละครับ
เอา เอาที่มาใหม่กับข้าวเด้อ ข้าวลงไปได้ผู้มาใหม่ อย่าให้พี่น้องผู้อยู่ในหนองพันธา เออ มาใส่ว่ากำลังสิเปิดน้องทาคอยแน่ กับรถรถปันใดเด้ คันว่าหูเจ้าของมาใหม่หัน เออข้าวซื้อบัตรแล้วก็เอาอุปกรณ์ลงไปเรื่อยเออเออ เออเหลือเวลา เหลือเวลาเวลาดอกพี่น้อง เออเหลือเวลาสิบสองนาทีเท่านั้นข้าวมาเรื่อยๆแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อย เอาตักตัวนี้มาอยู่ในน้ำกันแม่ว่า พร้อมไป เอาเตรียมตัวนะพี่น้องมาดูด้วย
มาครับเตรียมตัวแล้วครับผมใกล้จะเริ่มแล้ว
สอง สาม
มาครับผมมาลุ้นบาทแรกน้ำกันครับ
เด้อผู้คำชะโนดปล่อยปลาให้ลูกให้หลานได้ไปอยากไปกินมันมันผู้คนต้องปลาหน่อยปลาไงหลังจากหันพยาบาลกับกรรมการก็เสียมาปล่อยให้ในหลายก็เก่าดอกพี่น้อง
เป็นจังได
อันนี้เยอะ
เออปลาจีนใหญ่ครับผม หน่อยสิหลายเท่านั้นละ ตอนนี้ถือทุกด่างอยู่ครับ ทุกด่างลุ้นน้ำกันก่อนครับเบิ่งภาพรวมกันเนาะ โอ้โหจะได้เบิ่งผู้ใดก่อนนะครับพี่น้อง เขาเกือบทุกคนครับ ตัวใหญ่ๆพร้อมปลาจีน โอ้บาทสองครับเจ้านี่ จีนเนี่ยมันต้องใหญ่ครับ เอาดูวะ อย่างทีมงานครับโอ้แต่น้อยคืออหย่างนอกบาทนี้บาทนี่นะบาทโท หันเบิ่งว่าท่านนะครับ ตักไหวบ่อันบาทนี้เอ้ย แม่นบ่ทีมงานเฮาบ่แม่นแท้ครับผมแต่น้อยแท้น้อยร้อยโลครับตัวนี้เอาจักสามสิบโลก็พอมั้งทีมงานเฮา ข้านคั่ว นี่นะครับผมเบิ่งเจ้านี่ครับ ปาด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 เขาเป็นหมู่นะครับผม ผมซ่อนนะครับผมป่าพวกนี้นะครับ ปาดปาดปาดเบิ่งนะครับผม เราหมู่ละเป็นสิบตัวนะครับสิบตัวเศร้าตัวไปปลายี่สกปลาจีนปลานวลจันทร์ปลานิ่นไปสั่นนะครับ ตักบ่ไหวแล้วครับเจ้านี่ตักมาได้แล้วต้องเข้าปานนี้นะครับ โอ้ผมทีมงานเท่ากับผมปลาจีนใหญ่ครับปลาตัวนี้มันหาโลมันบ่ อยู่บ่อยู่บ่ครับผม จีนใหญ่ครับไข่เต็มท้องเลย เอาได้บ่ได้บ่จะตกห่างคือเพิ่นเด้อ เนี่ยตักเพิ่นสั่นนะครับมือใหม่ครับผมเพิ่นก็เพิ่งมาตึกป่าครับเพิ่นกับ มันมาตึกป่านำบางใดๆนี่แหละครับผมฝีมือเพิ่นก็ยังบ่ได้ฮอดปานใด โอ้ป่าถือว่าหนาอยู่นะครับ สมกับการรอคอยอยู่เพราะว่าทีมงานเท่ากับมาจองตั้งแต่มือประกาศมือแรกครับผมตั้งหางยังเรียบร้อย มาก่อนบ้านเพื่อนพุ่นละ กับมันมาอยู่ ทีมงานเท่ากับมา หกเจ็ดคนพุ่นครับ จะเสียเบิ่งผู้ใดก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้านี่แหม เจ้านี่บนเขานี่บนสี่สิบโลพุ่นบ่นี่ ป่าอิหยังมันโคตรแท้พุ่นนะครับป่า หยาบหยาบอยู่พุ่นนะ ป่าติโท แม่นป่าอยู่บ่นี่ครับพุ่นน่ะโอ้ยป่าอิหยังปานขังไว้บาดเนี่ย อิหยังคือเข้าโคตรเข้าแน่แท้ พุ่นนะครับผม อืมบ่แม่นเลาอั่น เทไปแต่เช้าพุ่นบ่เนี่ย เข้าคักเข้าแน่แท้สะดุ้งร้านใดมาหมานคักแท้ครับ พุ่นนะครับมีแต่แนวเดียวหยาบๆอยู่ อ๋อครับทีมงานทำไมแล้วครับผมโอ้ยดอกอีสาน เอามันมาครับ เราเบิ่งสองสามเจ้านี่ครับ เออป่าอยู่โซนนี้เนาะพี่น้อง ปาดปาดปาด
เอาสำหรับพี่น้องมาติดตามมันอยู่เด้อเอาแล้วก็ดีจับไปเข้าพี่น้องหาปลามัน เอา อ่ามันมันหมดพี่น้อง เออ เอามันมันเออ
สองเจ้านี้ครับ เป็นเขาเหลือ คักเขาแน่
เอาละเป็นไงจะเคยขึ้นมาขายเจ้าได้ว่าด้วย มีแค่ข้างหลังคุณนี่ครับ
โอ้ปลาจีนใหญ่ครับคุณนะโอ้ ปลาจีนตัวนี้ไหม
เอาสำหรับพี่น้องคือว่าเป็นปลาเด้อ ไอ้พี่น้องบ้านใกล้เคียงเชียงหรือว่าพี่น้องบ้านซ้ำปลาล่างเด้อ คัน หลังจากนี้ไปแล้วที่ติดหนองเลยเด้อ พี่น้องมารับมาได้เด้อที่ถูกจับหมด สองพันบาทต่อคนเด้ออย่ามาอย่ามาเด้อพี่น้องเด้อ คันหลังจากหกโมงแรงไปแล้วนี่ แต่พี่น้องสิมาใกล้หนองบ่ได้เด้อที่ตีหน้าตะเวนแม่น เฮ้ยว่าจะได้ก็ ไอ้ที่เรื่องนั้นเรื่องให้เสียไปดูว่า ไม่ทำเลย โอ้คือมันครับ ปืนก็ของหัวกัน หายากเรื่องนี้ มา ถ้าบัตรมันขึ้นเลยเป็นอย่าง เป็นเรื่องของค่าบัตร เป็นข้อเดียว เลยค่าบัตรก็ ถ้าก้อนมันไม่ทำหลับ เอาเอาลงใส่ไปก่อน เออ ปีหน้าปี อีกสองปีหน้าเด้อทำไมเด้อที่บ้านว่า ปีหกเก้าหก เพราะว่าน้องก็คือ มันน่าไหลยังคือ เพราะอากาศไม่เกิด ก็คือแบบนี้เพื่อ ตาตายตรงนั้นนั่งเห็น โอ้ยมันเดี๋ยว โอ้เข้า ใช่เขาไม่สั่งไปจุดบ้านใต้เนาะ ต้องการในใต้ บ่รอวันนี้ บ้านใต้สว่างวัดสองร้อยสามวัด แต่ตาที่บอกเขาว่าเป็นเนาะ มันมีปัจจุบันว่า ว่าได้ปวดละ ก็ไม่ได้หลายหรอกคำไม่หลาย มันมาโหลดมันออกมันมาโหลด อันนี้เพื่อคนไม่ยืน
โอ้ยไปยี่สกครับ สกเข่าสองด่างสามด่างรวดครับผม
เออ สะดุ้งดังนั่นสะดุ้งคู่บอกก็ติดหลายกันกระเบื้อง เอา เอามันมันพี่น้องมันมัน
ตักทันบอแต่ละคนแต่ละเจ้านะครับ ที่เบิ่งผู้ใดก่อน
อันย่อยเขียวเรื่องเรื่องขาวอ่อนเสียละเจ้า
โอ้ยบาทสองครับเจ้านี่แม่ จีนอย่างประตัวใหญ่แท้ เอาอยู่บ่ ครับเบิ่งทีมงานเฮาครับโอ้ตาน้อยถืออีหยังเนาะบาทนี้บาทนี่นะปาโธ่หันเบิ่งบ่ทันนะครับ ตักไหวบ่อันบาทนี้เว้ย แม่นบ่ล่ะทีมงานเฮาบ่ล่ะแม่นแท้ครับผมตาน้อยแท้น้อยร้อยโลครับมื้อนี้เอาจักสามสิบโลก็พอมั้งทีมงานเฮา มันคานครัว ครับผมเบิ่งเจ้านี่ครับ ปาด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 เขาเป็นหมู่นะครับผม ปาดปาดปาดเบิ่งนะครับผม เขาหมู่แล้วเป็นสิบตัวนะครับสิบตัวเศร้าตัวนะครับปลายี่สกปลาจีนปลานวลจันทร์ปลานิ่นไปสั้นล่ะครับ ครับโอ้ปลาถือว่าหนาอยู่นะครับ สมกับการรอคอยอยู่เพราะว่าทีมงานเท่ากับมาจองตั้งแต่มือประกาศมือแรกครับผมตั้งหางยังเรียบร้อย มาก่อนบ้านเพื่อนพุละ สมกับมันมาอยู่ มื้อนี้ทีมงานเท่ากับมา หกเจ็ดคนพุละครับ
ฮะ พี่น้องที่เราฟังก็ถือที่ดอก เอาพี่น้องเราฟังก็ถือพ่อเราฟังด้วยพี่น้องเด้อ คันว่ามีบัตรจะเล่นไปบ้านแหผมสะดุ้งเด้อ
โอ้ ย จะเบิ่งผู้ใดก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้านี่แหม
คันว่ามีบัตร แต่ว่าลงไปบ้านแหกับตึกสะดุ้ง
เจ้านี่บนเขานี่บนสี่สิบโลพุ่นนี่
คันกรรมการยังไปพ่อนั่น ขอน้ำหาร้อยเท่านั้นล่ะ
ปลายังโคตรแท้พุ่นนะครับปลา
ซึ่งว่ามีบัตรเด้อ
หยาบหยาบอยู่พุ่นน่ะ
นางไปเบิ่งไม่ได้พ่อเฮาเด้อ
ปลาที่โท
นางไปเบิ่งรอหนองนะ
แม่นปลาอยู่พุ่นนี่ครับพุ่นน่ะโอ
คันผู้ว่ามีบัตรขอ้น้ำหาร้อย
ยปลายังปานขังไว้บาดเนี่ย
เอา
ยังคือเก่าโคตรเขาแน่แท้
บ้านเพิ่นเสียสามร้อย
พุ่นนะครับผม
เจ้าของสิเสียห้าร้อยเด้ซึ่งบ่มีบัตร
อืมบ่แม่นเราอั่น
อย่าหัดฉีดูเด้อพี่น้องเด้อ
เทไปแต่เช้าพุ่นเนี่ย
เออคันว่าเจ้าของส่งง่ายก็ลงไปแล้ว
เข้าคักเข้าแน่แท้ไปบุ้งร้านใดมาหมานคักแท้ครับ
เออ จังน้อยกรรมการสิยางรอเบิ่งอีกสักสองรอบอยู่
พุ่นนะครับมีแต่แนวเดียวหยาบๆอยู่
ซึ่งบ่มีบัตร ถือว่าเอาเปรียบพี่น้อง
โอ้ยดอกนี่สามสี่ตัว เอามันหมานครับทีมงานเฮา เจ้านี่เพิ่นได้แล้วเท่าป่านนี้ครับสงสัยกล้องนี้จะได้ถ่ายแต่เจ้านี่นี่ล่ะ ดักแล้วง่ายบ่เนี่ย เข้าคักเข้าแน่แท้ มีแต่แนวเดียวครับ นี่นะครับโอ้ปลายี่สกไงครับเจ้านี่เฮ้ยโดดทวนทวน สงสัยเจ้านี่บ่แล้วง่ายนะครับ ขอหันไปเบิ่งเจ้าอื่นก่อนละกันครับผม ให้เพิ่นคุ้มเอาอยู่นี่แหละครับเข้าหลายหลายก็
ดีใจกับซุ่ม
เข้าหลายหลายก็ลำบากนะครับผม
ฟังแหฟัง กระถูกดีคู่กันพี่น้องเอามันหมานเด้อ ปูเอาให้พี่น้องแล้วมันปูคน เป็นท่านให้พี่น้องเพื่อเฮาเราจะอยากไปกินแล้วล่ะ เป็นปูคำชะโนดก็ได้
ส่งเป็นตัวใหญ่แท้ปลาจีนนี่ปลาบึก
เด้อ ท่านผู้ใหญ่บ้านดีใจน้ำพี่น้องเด็กตาอยู่ที่เรายืนบนนี่เสียงเรียนแต่เราพอนี้สร้างได้อยู่ละ แต่เราวันนี้จัดให้ให้พี่น้องหาปลามัน เอา เอามันมันรถพี่น้อง เออ เอามันมันเออ
เมืองสองเจ้านี่ครับ เขาโพดเขาเหลือแท้ เขาคักเขาแน่
อ่าปีนาปีรุ่นก็สิเน้นปลานิ่นหลายกออยู่เออ เป็นสิเน้นปลานิ่นหลายก็ก็อยู่ดอกผู้บ้านเพิ่นก็ได้ เออ อย่ามาอย่ามาเด้อพี่น้องเด้อ คันหลังจากหกโมงแลงไปแล้วมื้อนี้ พี่น้องสิมาใกล้น้องบ่ได้เด้อ เออกรรมการสิมาจับเด้อ คนละสองพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาลอยปลาผู้บ้านกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ซำป่ารังเพิ่น คือหลังจากหกโมงแลงไปแล้วคือปิดหนองไปเลย เพราะว่าปีหน้าปีรุ่นแม่น เขาเริ่มว่าแหในข้าวไม่เห็นในค่าบัตรมัน เป็นเพื่อเดียว โดยค่าบัตรเลย แต่ก่อนมันไม่ทันรับ เอาเอาลงไปพี่น้อง เออ ปีหน้าปี อีกสองปีหน้าเด้อปีนี้หกเจ็ด อันหกเก้าพ่อกันไหมเด้อที่บ้านว่า ปีหกเก้าทั้งพ่อกันไหม เอาสำหรับน้องมีปลาไม่เคยตายดอกพี่น้องเพราะว่าน้องคำชะโนด อ่านี่ไง ราคาคุยกันเอาเด้อ ราคาคุยกันเอา เอาพี่น้องผู้อยากได้ซื้อปลามาเด้อบาดนี้เด้อ ขึ้นมาแล้วอยู่หน้าเครื่องเสียงนี่ละขึ้นมาแล้ว เออ แล้วขี่รถไปเอาหลานเอาของเอาเพื่อมาใส่ปลาอยู่
นี่ครับเบิ่งปลาเพิ่นครับ แหแพมันบ่ครับนี่
เนี่ยครับ
โอ้โห
บาทเดียว
โอ้โห
บ่หกโลร้อย บอกคนมาซื้อเนี่ยหกโลร้อย
นี่ครับมาเบิ่งปลาเพิ่นครับป๊าด โหดแท้
เคยวานถือแล้วเนี่ยอย่าขาดสอดหมุนก็ยังจะ
นะครับโอ้โห
นี่ล่ะ ถือเบิดฝูงไว้ในห้องเจ้านี่ บ่เบิด ฝูงมันใหญ่กว่านี้ปีนั้นนี่เขาวานถือฝูงมันร้อยกว่าตัว
หมูบักใหญ่หนึ่งเลยครับ
ร้อยห้าสิบหกสิบตัว
มาครับมาเบิ่งผลงานของทีมงานครับวันนี้ ได้บ่หลายปานใดดอกครับจะสิว่างสามสิบโลนั่นละตามที่ คาดการไว้ ครับผม อยู่หม่อง อยู่หม่องบ่ บ่ดีปานใดเนาะ ครับ อยู่บ่ถืกหม่องปานใด ได้บ่หลายครับเป็นปลาจีนปลา นวลจันทร์กับปลานิลแหละครับผม ผู้อื่นก็ผู้หมานหมานผู้หมานก็หมานคักผู้บ่หมานก็บ่ค่อยได้นะครับ
เป็นผู้มันหรือทำหมา
<laughs> ครับผม หนองประมาณนี้ละหนองคำชะโนดบ้านซำป่ารังครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพอแล้วครับผม วันนี้ก็ จบซ้ำนี้แล้วครับทีมงานจะกลับแล้ว นะครับฝากติดตามเขานะ สวัสดีครับ